สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดูหัว Piezo Tip นะคะของแบรนด์ DTE ประเทศจีนค่ะ หัว Piezo Tip นะคะของแบรนด์ DTE นะคะจะเป็นแบรนด์คู่กับ Woodpecker ค่ะ แบรนด์ DTE นะคะกับแบรนด์ Woodpecker นะคะผลิตจากโรงงานเดียวกัน แบรนด์ DTE นะคะจะเป็นรุ่นที่ compatible กับเครื่อง Satelec กับ เอ็น เอส เค ส่วนแบรนด์ Woodpecker นะคะจะ compatible กับ อี เอ็ม เอส ค่ะ ถ้าจะสังเกตนะคะดูจาก packing นะคะโลโก้จะเป็นสีน้ำเงินคือ compatible กับ Satelec กับ เอ็น เอส เค นะคะ ก็คือ DTE นะคะ ส่วนโลโก้สีแดงนะคะจะเป็น compatible กับ อี เอ็ม เอส ความต่างนะคะอยู่ที่ล็อกของมันนะคะ หัวทิปเนี่ยจะเหมือนกัน ถ้าเป็น DTE นะคะ ซึ่งใช้กับ Satelec Type นะคะ จะมีสอง สองบากนะคะ คือมีด้านแบนที่เป็น slot lock เนี่ยสอง สองตำแหน่งนะคะ ถ้าเป็น อี เอ็ม เอส นะคะ จะมีรอยบากนะตรงแบนที่เป็น slot lock เนี่ย โดยรอบสี่ตำแหน่ง ส่วนรหัสนะคะ เบอร์เดียวกันจะเป็น shape เดียวกันนะคะ อย่างนี้เบอร์สี่นะคะ ถ้าเป็น จี สี่ นะคะ ก็คือโลโก้เป็น Woodpecker นะคะ นก ถ้าเป็น DTE นะคะ ซึ่ง compatible กับ Satelec นะคะ จะเป็น จี ดี สี่ นะคะ ถ้ามี D แทรกก็คือ Satelec นะคะ DTE ก็เป็นโลโก้ DTE นะคะ ใช้สลับกันไม่ได้นะคะ เครื่องรุ่นไหนต้องใช้รุ่นนั้นนะคะ สองบากใช้สองบาก สี่บากใช้สี่บาก ที่ packaging นะคะ จะมีของแท้นะคะ จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็เบอร์อยู่ตรงนี้นะคะนะคะ นอกจากนี้นะคะ หัว tip piezo นะคะ ก็จะมีแบ่งกลุ่มตามความต้องการในการใช้งาน แล้วก็มีหัว Endo นะคะ จะมีหลายซีรีส์นะคะ เริ่มต้นจาก Endo Scaling นะคะ แล้วก็หัวทิปสำหรับ remove foreign body นะคะ หัวทิปสำหรับ remove calcification หรือว่า filling ที่อยู่ใน root canal นะคะ แล้วก็จะเป็นหัวที่ remove calcification ใน coronal third นะคะของ root canal นะคะ แยกกลุ่มกัน แล้วก็ซีรีส์สุดท้ายก็จะเป็นหัวทิปสำหรับหา orifice ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นหัว Piezo Tip นะคะสำหรับงาน Endo Scaling ค่ะ มีสามเบอร์นะคะ เบอร์ซ้ายเบอร์แรกนะคะ รหัสเบอร์จะเป็น อี หกศูนย์ นะคะ ถ้าเป็น Satellite Type นะคะ ก็จะเป็น อี ดี หกศูนย์ นะคะ อันนี้ อี หกสอง นะคะ อันนี้ coat diamond นะคะ อี สี่ ดี ค่ะ โฟกัสนะคะ อี หกศูนย์ นะคะ ลักษณะเหมือนไฟล์นะคะ มีความ flexible อันนี้นะคะ อี หกสอง นะคะ ไม่แข็งนะคะ flexible อันนี้นะคะ อี สี่ ดี นะคะ Diamond Coat โค้ดรอบนะคะ เรียว โฟกัสที่ Diamond Coat นะคะ ผิวละเอียด ต่อไปนะคะจะเป็น Piezo Tip นะคะสำหรับ Removing Foreign Body ค่ะ ซ้ายนะคะ ยาวกว่านะคะ จะเป็นเบอร์ อี หก นะคะ E Endo นะคะ เบอร์หกนะคะ ขวานะคะ สั้นกว่าจะเป็นเบอร์ อี เจ็ด นะคะ พอเป็น DTE นะคะ คือ Satellite Type เอ็น เอส เค Type นะคะ ก็จะเป็น อี ดี หก นะคะ แล้วก็ อี ดี เจ็ด อี ดี หก อี ดี เจ็ด อ่าดูใกล้ๆนะคะ close up ต่อไปนะคะจะเป็น Piezo Tip นะคะสำหรับ remove calcification ใน canal ค่ะ อันนี้นะคะจะมีหนึ่งเบอร์ในกลุ่มนี้นะคะ ที่เป็น Diamond Coat นะคะ รหัส shape คือเบอร์สามนะคะ พอ coat Diamond ก็จะเป็น สาม ดี นะคะ รหัสนำหน้า Endo นะคะ ก็เป็น E E สาม ดี นะคะ Satellite Type ก็เป็น อี ดี นะคะ อี ดี สาม ดี ต่อไปนะคะจะเป็น อี สี่ อี ห้า อี สิบสี่ อี สิบห้า นะคะ แล้วก็ อี สิบเจ็ด อี สิบแปด อี สี่ กับ อี สิบสี่ จะมีรูปร่างคล้ายกัน อี สิบสี่ ยาวกว่านิดนึงนะคะ แล้วก็หักมุมมากกว่า ตรง corner หักมุมมากกว่า เช่นเดียวกันนะคะ อี ห้า กับ อี สิบห้า อันนี้เทียบนะคะ ซ้ายนะคะ อี สี่ ขวา อี สิบสี่ พอเป็น Satellite Type นะคะ ก็จะมี D รหัส D ต่อจาก E นะคะ ก็จะเป็น อี ดี สี่ กับ อี ดี สิบสี่ นะคะ อันนี้เทียบนะคะ อี ห้า ซ้ายนะคะ อี สิบห้า ขวา ก็จะเป็น Satelec type ก็จะเป็น อี ดี ห้า อี ดี สิบห้า อันนี้นะคะ อี สิบเจ็ด ซ้ายนะคะ อี สิบแปด ขวานะคะ สิบเจ็ด ใหญ่กว่า สิบแปด นิดนึง ทิปของ อี สิบแปด อี สิบเจ็ด นะคะ จะมี serrate ตามยาวนะคะ โดยรอบ serrate บางๆนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหัว Piezo Tip นะคะสำหรับ remove calcification ใน coronal third ค่ะ หัวทิปรุ่นนี้นะคะ จะมีสีทองนะคะ จะเป็นไทเทเนียมนะคะ มีสองเบอร์ แล้วก็ที่เหลือสีเงินนะคะ จะเป็น Diamond Coat ตรงปลายนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็น shape สี่นะคะ coat diamond อ่า coat diamond ละเอียดนะคะ สี่สิบ ไมครอน ก็เลยเป็นรหัส สี่ ดี นะคะ เริ่มต้น P นะคะ ก็เป็น พี สี่ ดี พอเป็น Satelec Type หรือ เอ็น เอส เค Type นะคะ ก็เป็น พี ดี สี่ ดี ค่ะ ซูมดูหัวใกล้ๆนะคะ จะเห็นว่าละเอียดมาก สี่สิบ ไมครอน ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหัวสีทองนะคะ คือไทเทเนียมนะคะ ตัวซ้ายยาวนะคะ คือ E นะคะ Endo สี่ ที นะคะ ตัวสั้นคือ ห้า อี ห้า ที นะคะ เป็น Satelec Type ก็เป็น อี ดี สี่ ที กับ อี ดี ห้า ที นะคะ อันนี้นะคะ ก็ออกแบบมาให้ใช้ remove นะคะ instrument ที่หักคา canal นะคะ หรือว่า foreign body อะไรที่ค้างอยู่ใน canal นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหัว coat diamond นะคะดูใกล้ๆนะคะ ซ้ายสุดนะคะ ซ้ายสุดนะคะ คือ ห้า ดี นะคะ ตรงกลางนะคะคือ สิบสี่ ดี นะคะ แล้วก็ขวาสุดคือ สิบห้า ดี นะคะ ห้า ดี สิบสี่ ดี แล้วก็ สิบห้า ดี ออกแบบมานะคะสำหรับ remove overhang ใน pulp chamber นะคะ หรือ calcification ใน root canal ค่ะ ซูมดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ Diamond Coat สี่สิบ ไมครอนเหมือนกันนะคะ เนื้อละเอียด ตัวนี้นะคะ เป็นหัวรหัสนะคะ E สิบสอง ดี นะคะ E สิบสอง ดี E ก็ E ก็คืองาน Endo นะคะ ขึ้นต้น E คือ Endo นะคะ แล้วก็เป็น Satelec Type หรือ เอ็น เอส เค Type นะคะ ก็จะต่อด้วยรหัส D นะคะ ก็เป็น อี ดี นะคะ รหัส shape คือ สิบสอง ดี นะคะ สิบสอง ดี คือตรงปลายนะคะ จะ coat diamond นะคะ อันนี้ก็ใช้หา Canal Orifice นะคะ ซูมดูใกล้ๆนะคะ Diamond Coat คือ เก้าสิบ ไมครอนค่ะ